สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง แปด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง แปด นะคะ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะคะ รายการละ สามร้อย บาทค่ะ มี เจ็ด รายการนะคะ มาชมพระกันค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่หกค่ะ รายการสุดท้ายนะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ชอบ ดูให้ใช่ สนใจทักไลน์มาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ